จังหวัดเชียงรายนี่อยู่ตอนเหนือสุดของประเทศไทยเลยนะครับ และในปีนี้ได้ถูกเลือกให้เป็นจังหวัดที่จัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่สาม Thailand Biennale Chiang Rai นะครับ ภายใต้คอนเซปต์เปิดโลกนะครับ โดยมีการจัดแสดงศิลปะอันหลากหลายรูปแบบนะครับ จากศิลปินนานาชาติ รวมถึงประเทศไทยด้วยกว่าจำนวน หกสิบ ท่านเลยนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน ซึ่งสถานที่ในการจัดแสดงงานศิลปะครั้งนี้นะครับ มีการกระจายตัวไปในจุดต่างๆเลยนะครับ รวมแล้วหลายจุดเลยนะครับ ในเมืองก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเชียงแสนอีก เจ็ด แห่งนะครับ และขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ตามผมมาเพื่อจะไปชมนิทรรศการศิลปะเหล่านี้ ว่าผมจะไปได้กี่แห่งและความหลากหลายของศิลปะเหล่านี้มีอะไรบ้าง ไปดูด้วยกันเลยครับ และแค่ผมได้เหยียบลงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์งานศิลปะนี้อย่างอลังการมากๆเลยนะครับ
เราอยู่เชียงราย เรากำลังจะมาชมงานศิลปะระดับโลกกัน โอ้โห สุดยอด
อย่างที่ได้บอกในขั้นต้นนะครับ ว่ามีการจัดแสดงงานศิลปะหลายๆแห่งด้วยกันเลย ดูตามแผนที่แล้วก็โอ้ไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อนนะครับ เอาละเลือกที่อำเภอเชียงแสนก่อนแล้วกันครับ ดูเหมือนว่าจะไกลที่สุดและก็น่าสนใจมากด้วย ไปกันเลยครับ นี่เป็นจุดที่เป็นพิพิธภัณฑ์เชียงแสนนะครับ มีศิลปินอยู่สามท่าน นี่เลยนะครับ แล้วก็มีรถบริการด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
ในแนวความคิดของอาจารย์
มันคืออะไร
เป็นงานของอาจารย์รุ่งโรจน์ค่ะเป็นงานเป็นงาน drawing ด้วยปากกา
โอ้
งาน drawing ด้วยปากกาเป็นอ่าแล้วก็เป็นงาน drawing ที่เก็บข้อมูลจากบ้านเก่าในเชียงราย บ้านเก่าอาคารเก่า
ไม่ใช่แค่เชียงแสน
ที่ ไม่ทั้งเอ่อทั้งเชียงรายเชียงแสนก็มีค่ะ
เชียงรายเลย โอ
แล้วก็เป็นบางส่วนที่มีการเอ่อที่ที่เป็นตึกเป็นอาคารที่เป็นของส่วนราชการ
้ ครับ โอ้ศิลปินเขาสเก็ตภาพเป็นบ้านเรือนของชาวเชียงรายนะครับ ด้วยปากกานะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมาก เนียบมาก เนียบมาก
อย่างอย่างรุ่นที่เก่าที่สุดก็คือนี่อันนี้เป็นโรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กกับศาลากลางเนี่ยสร้างไล่ๆกันตอนที่มิชชันนารีเริ่มเข้ามาในเชียงราย
ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนาะก็เอ่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้ สิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีโบสถ์คริสตจักรเวียงเชียงรายที่หนึ่งอีกอันนี้ก็
อ่าเชียงที่จากที่หนึ่ง
ค่ะคริสตจักรที่หนึ่ง แล้วก็เป็นส่วนราชการเป็นบ้าน บ้านที่ตอนนี้ที่ยังมีคนอยู่อาศัยและ ทำเพราะตอนนั้นหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นก็ศรีดอนชัยเนาะ แต่ถ้าเป็นเป็นอาคาร
เส้นแบบ ระยิบระยับเลยนะแบบ
ค่ะ
เยอะเลยอ่ะ
ถ้าถ้าเห็นถ้าถ่ายแล้วก็จะเห็นชัดเลย
อ่า
อ๋อ ตอนนี้เขาจะไปเอามั่งอ่ะ ไอ้โมบายแพมอ่ะไอ้คนอยู่บ้านนั่นแหละอันบอกผมอาจารย์ฮะ เออบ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 อความเชื่อเรื่องในล้านนาในเรื่องเกี่ยวกับผีพุทธา และอีกจุดหนึ่ง ก็เป็น
เข้าไปข้างในนะครับ มีการแสดงหนึ่งแต่เป็น วิดีทัศน์นะครับ ศิลปินท่านนี้ก็ นำเสนอศิลปะในเชิงที่เป็นวิดีโอนะครับ เป็นภาพยนตร์สั้น ซึ่งอยู่ด้านในเลยนะครับ
เหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่า ผีเนี่ยมันเป็นสิ่งร้าย แล้วก็เป็นการนำเอาวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมที่ที่ถือว่าเป็นเป็นของ ผู้สูงอายุในสังคม ยกตัวอย่าง เลยถ้าไปดูก็คือเป็นผีที่ไปหลอกไปหลอนคนไปทำทำให้คน
โอ้จากการที่ผมได้ดูวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูงเหมือนกันนะครับ ก็เพราะสื่อสารแบบใช้ภาพในการตัดสองภาพซ้ายขวา ตัดสลับไปสลับมา แล้วก็ใส่เสียง ใส่ เสียงภาค ใส่ภาพการเคลื่อนไหว ใช้โดรนด้วยแล้วก็ค่อยๆ smooth เชื่อมภาพสองภาพ ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่น่า น่าประทับใจอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ศิลปินก็ตั้งใจทำมากด้วย ดูแล้วก็ ก็ประทับใจนะครับ ประทับใจบางช่วงก็รู้สึก ฟิน รู้สึกมีความรู้สึกที่ โอ้ สุดยอดเลย ศิลปินท่านสุดท้ายของที่นี่นะครับ ก็จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์อาคารแห่งนี้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเข้าไปก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ และไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้แต่ภาพนิ่งเท่านั้นนะครับ ในผังบริเวณอย่างนี้ก็คือเมื่อเข้าไปแล้วก็จะอยู่บริเวณมุมนี้นะครับ ที่จัดแสดงศิลปะก็จะเป็นงานจัดวางศิลปะนะครับ จัดวางวัตถุโบราณ ซึ่งนำมาจากวัดป่าสักอันเป็นโบราณสถานซึ่งไม่ไกลจากนี่นักนะครับ และในส่วนจัดแสดงอื่นๆของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีการโชว์วัตถุโบราณ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม อันโบราณของเมืองเชียงแสนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจและน่าเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงแสนนะครับ จากพิพิธภัณฑ์นี้เราไปต่อที่วัดป่าสักกันเลยดีกว่าครับ อ่า นี่เป็นวัดป่าสัก อีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งเป็นวัดป่าสักนะครับ ของศิลปินสองท่าน คุณจิตติกับคุณธวัชชัย ไปชมกันเลยครับ นี่มีค่าเข้าชมสิบบาทเด้อ
สิบบาท ต่างชาติห้าสิบ
เอ้ นี่สิบบาท วัดป่าสัก ประวัติศาสตร์เชียงแสน
วัดป่าสักกับวัดกุฎ
เปิดโลก พระธาตุนะครับ พระธาตุ สิบสองภาษานะครับ โอ้ หมุนได้ด้วย ว้าว อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับหน้ากองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สามารถพลิกด้านได้ ก็มีหน้าของ เอ่อ ภาพวาดสวยงามด้วยนะครับ สลักบนทองเหลืองเลยนะ แผ่นทองเหลือง แล้วก็มีภาษา อักษรโบราณนะครับ เนี่ย ถึง สิบสอง ภาษาเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ศิลปินท่านนี้นะครับ ก็คือท่านเดียวที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนนั่นเองนะครับ ประติมากรรมโลหะนะครับ อืม นี่เป็นประติมากรรมโลหะ อ๋อ ประติมากรรมโลหะ มันก็จะออกแนวแอบสแตรกหน่อยนะครับ คือถ้าไม่ได้อ่านคอนเซปต์ของการออกแบบนะครับ ก็ยากที่จะเข้าใจได้นะครับ คนที่ไม่ได้ชื่นชอบกับงานศิลปะ ก็อาจจะ เข้าใจยากนิดนึง อาจจะไม่สนุกกับการมาชมงานศิลปะเท่าไหร่นะครับ โห สุดยอดจริงๆ โอ้โห นี่เป็นศิลาโบราณเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลุดออกมาด้วยแล้ว ในอดีตเขาใช้อะไรแปะก็ไม่รู้นะครับ มีปูนหรือเปล่า ไม่มีเลยนะครับ นี่แสดงว่าโบราณมากเลยเนี่ย กำแพง เมืองเชียงแสนหรือว่า ศาสนสถานแห่งนี้นี่ ทรงคุณค่ามาก เสื่อมไปตามกาลเวลาเลยครับตอนนี้ อือหือ ดูแล้ว คล้ายๆศิลาแลงเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โอ้โห เจดีย์ศิลปะของเมืองเชียงแสนครับ ที่วัดป่าสัก อืม
มาถึงตอนนี้ผมก็ได้เดินทางไปชื่นชมงานศิลปะในอำเภอเชียงแสนถึงสองแห่งด้วยกันแล้วนะครับ ยังมีต้องไปอีกหลายที่เลยนะครับ ขอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ
ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ